เสียบ supply เข้าไปแล้วเคลียร์ on ปรับ supply ปรับนี้เป็นย่านไดโอดแล้วเคลียร์ on ดู ให้รู้ว่ากระแสประมาณนี้อะไรมันเสียก่อนนะครับ เอาละโอเค อันนี้กินกระแสประมาณ 0.01 เหมือน standby มีพร้อม on นะครับ อันนี้ power switch มันอยู่ตรงแพคีย์บอร์ดใช่ไหม เราก็ใช้ย่านไดโอดเขี่ยนะครับ สุ่มเขี่ยไปก็ได้ ดูที่ว่ามีการกินกระแสหรือยัง 0.3 0.05 เริ่ม on ละ เห็นไหมครับ on ละ 1.18 แอมป์ 1.17 แอมป์ แล้ว ค้าง ค้างอยู่แค่นี้ จริงๆอ่ะ มันเป็นแรม onboard ใช่ไหมตัวนี้ลองพลิกอีกด้านหนึ่งลองดึงปลั๊กออกก่อนก็ได้ครับ แต่มันค้าง พลิกข้างมีแรม onboard อยู่ ประมาณแบบเนี้ยมีแรม onboard อยู่ ซึ่งเป็นไปได้ว่าแรมมันอาจจะเสีย ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ผมจะลองก่อน ลองว่าแรมมันเสียหรือเปล่าแบบเนี้ย โดยการ disable RAM ก่อน คือมันต้องเอา BIOS ตัวนี้ออกมา modify ข้างนอกอะครับ ออกมาก็คือเดี๋ยวลอง disable RAM ดูเนาะโอเค เดี๋ยวเราจะเป่าเอา BIOS เนี่ยออกมานะครับ แล้วก็มา modify กัน ประมาณนั้น โอเค เป่า BIOS ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่อง flash BIOS ตัวนี้นะครับในการแฟลช เอา BIOS มาใส่ตรงนี้เอาไป ลุยเลยครับผม เดี๋ยวเรา read เสร็จนะ แล้วเราก็ save ลงไปในโฟลเดอร์นี้ อาจจะตั้งชื่อพิมพ์ชื่อเป็นชื่อนี้ก็ได้ เดี๋ยว Copy ชื่อนี้ไว้ก่อนก็ได้ แล้วเราก็กด save ใช่ไหม ไฟล์ โอเค เอาไปไว้ในโฟลเดอร์นี้ นี่เปลี่ยนชื่อตรงนี้ให้เรียบร้อย โอเค เปลี่ยนชื่อตรงนี้ไป อาจจะตามด้วยคำว่า backup ก็ได้ครับ จะได้ หรือ save เป็นชื่อนี้ก็ได้ ให้รู้ว่าเป็นไฟล์ที่ดูดออกมานะอันนี้ดูดออกมา โอเค ดูดออกมาโปรแกรมนี้ปิดก็ได้นะครับ ปิดก็ได้ตอนนี้นะ เสร็จแล้วเราเข้าโปรแกรมที่ชื่อว่า LBE Pro เราจะทำการ clear ME ให้เสร็จก่อนนะครับ clear ME จริงๆแล้ว BIOS ตัวนี้น่าจะ clear ME ไปแล้วไหมไม่แน่ใจนะครับทำอย่างนี้ เปิดไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาเลยนะแล้วก็ ลากมาไว้ทางขวานิดนึงนะลากไว้ทางขวานิดนึงอันนี้มีนี่ย่อไปก่อนก็ได้ย่อไปก่อนก็ได้ ลากนี่มาทางขวานิดนึงแล้วดับเบิลคลิกที่ ME Analyzer MEA นะแล้วลากไฟล์นี้ใส่ ลากใส่ได้เลย ดูสิว่ากด enter ไปเลย กด enter ตึ๊ก เลื่อนไปข้างบนเนาะ ไฟล์ system state มันเป็นไง มัน config แล้วเห็นไหมครับ มัน config ไปแล้ว มัน clear ME ไปแล้ว แต่ว่าอันนี้คือเราจะทำ clear ME อีกรอบ อ่ะทำอีกรอบก็ได้ ลองทำดูแต่ไฟล์เมื่อกี้มันเคลียร์ไปแล้ว อ่ะปิดเอาเปิดหน้าต่างนี้ไว้ก็ได้เนาะเปิดหน้าต่างนี้คู่กันไว้งี้ก็ได้ เดี๋ยวเรามาที่ ME utility ตัวนี้ใช่ไหม ลากหลบไปนิดหนึ่งเพื่อจะลากไฟล์เนี่ย อ่ะ เข้ามาที่หน้าต่างนี้ โอเค นั่นเลย นั่นแหละประมาณนี้ ลากมาปุ๊บ เห็นไหมเดี๋ยวมันจะโยนไฟล์มานี่เลย ตึ๊ก เรียบร้อยหนึ่งไฟล์ใช่ไหมเห็นภาพหน่อย แล้วเราก็กดคำว่า custom 15 เพราะมันเป็นเวอร์ชัน15 อันนี้มันจะเป็นมีเวอร์ชัน15 สังเกตนะ มันจะขึ้นด้วย 15.0.30 แล้วมันจะเลือก custom 15 นี่คือเลือกเอา 15 เวอร์ชัน15 เพื่อที่จะ มาก็เรียกว่าสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่ทำการ clear ME เคลียร์ระบบพวกนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ กด custom 15 ได้เลยจะได้ไฟล์ใหม่ออกมา กด yes ไปเลยครับ ก็จะได้ไฟล์ใหม่ออกมาเรียบร้อยอ่ะนี่คือไฟล์ที่ clear ME แล้ว จริงๆแล้วเมื่อกี้มันก็ เคลียร์ไปแล้วแหละเนาะแต่ที่เราเคลียร์ให้ดูอีกรอบนะครับ แต่เราจะเอาไฟล์เนี้ย มาทำการเขาเรียกอะไร disable RAM แต่อันนี้เราปิดไปเลยโปรแกรมตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็ disable RAM เข้าไปใน My Computer เนาะ เข้าไปที่ My Computer ก่อน เลือก This PC นะ เลือกได้ดีครับ ได้ดี แล้วก็รวมตำราซ่อม แล้วก็โน้ตบุ๊กจะอยู่ในโฟลเดอร์ชื่อ BIOS ด้านบนชื่อว่าเวอร์ชัน1.6 เนาะ SPD เวอร์ชัน1ดับเบิลคลิกได้เลย ลากนี่มาเปิดโฟลเดอร์ให้เห็นหน่อย โฟลเดอร์เมื่อกี้นะ จะได้ลากไฟล์ให้เห็น โอเค นั่นแหละ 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 ลากไฟล์นี้มาใส่ตึ๊บ มันจะมีปุ่มให้เลือกทุกช่อง ซึ่งจำไม่ได้ว่าอยู่ไหนเหมือนกัน <laughs> ผมก็ติ๊กทีละช่องเอา หมดยัง หมดแล้วใช่ไหมครับ กดด้านขวาตึ๊บ อ่ะ เห็นไหมก็จะได้ไฟล์ใหม่ออกมานะ ปิดโปรแกรมตัวนี้ได้เลยจ้ะ อันนี้มาที่อันนี้ของเราลากออกมาตรงกลางแล้วก็ เดี๋ยวเรามาแก้ชื่อกันดีกว่า เพราะมันเป็นชื่อที่แบบว่า อ่านไม่ออกใช่ไหม อันที่อ่านไม่ออกก็ลบออก เอาแต่คำว่า LA ขีดอะไรเอาไว้ อันนั้นเป็นภาษาจีน แล้วฟอนต์มันไม่ออก ไม่เข้าใจ อ่ะเอานี้ออกไป ลบทิ้งไป แล้วก็ อาจจะตามด้วยคำว่า disable RAM dis RAM ก็ได้นะ dis dis RAM เราจะได้รู้ว่ามันเป็นไฟล์นี้ใช่ไหม โอเค เรียบร้อย โปรแกรมแฟลชนะครับ มาเลยลากไปขวานิดนึง ก็จะเอาอันนี้มาแทรก โอเค กด disk ID กด Open นะครับ เลือกไฟล์ disk RAM แล้วก็กดเขียน ไปโอเค เขียนแล้ว เดี๋ยวผมแทรก ปากกาที่กำลังเขียนอยู่นะ โอเค เช็คว่าว่างไหม แล้วก็เพิ่งจะเขียนนะครับ สถานะเขียนตอนนี้ ตัวนี้มันจะเป็นสีส้มๆอยู่ ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้ามันเขียนเสร็จ ตอน modify ในสีส้มมันก็จะตัดไป ประมาณนั้น ประมาณนี้ เขียนเสร็จแล้วเห็นไหมครับ เขียนเสร็จแล้วตัดภาพมันนี้ได้เลย ออกได้เลยครับ นั่นแหละงานตัวนั้นแล้วก็ออกได้เลย แตะลง โอเค ประมาณนี้ดันไปถึง ประมาณนี้ ละเตรียมแรม คือตอนนี้เราต้องใส่แรมละใช่ไหม เพราะว่าเรา disable แรมไปแล้ว ดูที่มันเปลี่ยนไหม แค่นั้นเอง เตรียมเครื่อง เสียบ เตรียม tester ด้วย เดี๋ยวพาไว้ก่อนเลย โอเค อาจจะต้องให้เห็น tester ไฟกระพริบก็ได้ ไฟมันจะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยนะ ประมาณนี้ โอเค ครับย่านไดโอด ย่านไดโอด โอเค เรียบร้อย กระแสมาละ 0.03 ละ เดี๋ยวมันขึ้นเอง เห็นไหมขึ้นละ 1.2 24 เราหมุน ลดแล้ว เห็นไหม ลดละ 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 เนี่ยทำงานละ เดี๋ยวมันเรียกแรมละ เนี่ย Tester ดังแล้วเห็นไหมเนี่ยไฟกระพริบเห็นไหมครับ tester กระพริบแล้ว โอเค ลุ้นกัน ว่า on ได้ไหม ตึ๊บ on แล้ว สายไหมกระแสมันจะขึ้น นี่กระแสติดติดเฮ้ยติดนี่ง่ายมีภาพแล้วเห็นไหมครับ ประมาณนี้ เห็นไหม ง่ายๆเอง พวกเคมีแล้วจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ